สบายด
สบายดี
ี มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
ข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องเอ้ย
ตอนเที่ยง อัน
สบายดีพี่น้อง
แม่มอนผัดปลาหมึกใส่
กินข้าวตอนเที่ยงนำกันพี่น้องเด้อ
เห็ดเข็มแล้วก็ผักกาดกวางตุ้งเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ค่ะ ผัดปลาหมึกใส่เห็ดเข็มใส่ผักกาดกวางตุ้ง
เอาเขียวมันออกแล้ว
มากินนำกัน บ่แล้วบ่ได้เอาปลาหมึกเป็นโตไม่เอาปีกมันลูกบ่ได้ซื้อปลาหมึกเป็นโต มีแก้วดอกแก้วมาแต่ไส อะไร
มันนั่นยำคือแขวมันลำบากนะ
มาเกี้ยงหวานกับขนมพี่น้อง เด้อ เอฟ ซี จะหักแพงทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศมาเด้อข้าวนำกันเด้อเล็กแม็กกี้ซาลี่คิม หวังเฮ้ยมาเด้อเป้ เพนมาเด้อกินกันเด้อมือตะกูทุกคนลูกๆหลานๆ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามาเนาะ มามากินน้ำกันข้าวเที่ยงน้ำกันได้อพี่น้องเด้อ แม่มอนกินข้าวเจ้า ข้าวเจ้าหุงแต่ว่าอุ่นกินได้พี่น้องเอ้ย แม่บอกแล้วนี่นี่นี่ เอาตัวนี้ตักนี่ สอนกลางหูบ่มีสอนกลางอยู่โลก
อืม
ถ้าจะกินจะตักใส่นี่แต่จะจงกินใส่ปากเจ้าบ่ให้เอาบ่วงอันขี้ปากตัวลงนี่นี่
อืม
แม่บอกว่า เออ
แม่นล่ะ
หมูจังบ่กินขี้ปากโต แนวนั้นต้องเฮ็ดแนวนั้นลูก คอยเฮ็ดคอยเฮ็ดอย่าเฮ็ดแฮงเพิ่นเบิ่งคนทั่วโลกเด้ คอยเฮ็ด แม่บอกฟังเขาว่าแม่บอกมา คอยตักคอยกินของเขา เอาสอนมารยาทเพิ่นอยู่มันสิให้มารยาทสอนเฮา
อืม แซ่บเนาะแม่เนาะ
อืมตักออกใส่ไปนั่นน่ะตักออกมาแบบนี้มันจะบ่เป็นขี้เงือนอยู่นี่
อืม
กินแบบนี้แหละลูก มันบ่เป็นขี้เงือนครับเอาตัวนี้ตักใส่นี่ตักใส่ของไผของมันเนี่ยเฮ็ดให้แล้วจานไปจานมัน มันเรียบร้อย กินให้รู้จักวิธีกินเพิ่นว่า เพิ่นเบิ่งเฮาทั่วโลก อายเพิ่น แม่หมอนไปเฮ็ดงานแม่ไปเฮ็ดงานบ้านโอ้ยเพิ่นสิเบิ่งขนาดเลยล่ะเจ้น่ะ สิเบิ่งการมารยาทว่าเรากินแบบใด นิสัยคนลาวกินแบบใดเพิ่นสิเบิ่งเราเลยแหละแม่ไปเฮ็ดงานบ้าน ถ้าทำตัวดีเพิ่นก็ย้องเรา ถ้าทำบ่ดีเพิ่นก็บอกแบบนี้นะหมอนแบบนี้นะหมอนทำนี่นะกินอย่างนี้นะอืม ที่แรกแม่ก็บ่รู้จักกัน แต่แม่ก็ได้บทเรียนที่ว่าแม่เคยไปทำงานหลายหม้อง ที่แม่รู้นะ คนเราบ่ออกจากบ้านสิบ่รู้จัก
ประมาณล่ะ
ว่าเป็นแนวใดแนวใดถ้าอยู่แต่ในเรือนสิบ่จักหยังกินแต่อยู่ในเรือนแล้วก็บ่รู้ว่า ปรับปรุงตัวเอง ถ้าเราไปอยู่ข้างนอกนี่ มีคนบอกเราแบบนั้นแบบนี้เราสิเข้าใจเบิดอิหยังก็ได้การกินแบบใด การนั้นแบบใด เราสิรู้จัก กินค่อยกินค่อยหยังค่อยหยำค่อยกลืน บ่ให้กินกระพุบกระพับ
แซ่บบ่กิน แซ่บเนาะ แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
อืมแซ่บ
แซ่บเนาะมันแซ่บผัดปลาหมึก
อืม
ผัดปลาหมึกใส่เห็ดเข็มใส่ผักกวางตุ้ง
อืมสุดเดียวนี่เนาะ
แซ่บผักกวางตุ้งก็ถือคือ ห้าพันกีบผักละลายเนี่ย ผักถูกอยู่ตลาดนะ อันนี้ก็แม่มอนสิขอแนะนำมัน สูตรแกงหน่อไม้เด้อมี เอฟ ซี เพิ่นถามมา แม่มอนว่าสูตรแม่มอนแกงหน่อไม้เฮ็ดหยังแหน่เฮ็ดแบบใดแหน่ใส่หยังแหน่ เพิ่ <laughs> นจะเรียนแบบ แม่สิบอกเด้อบ่รู้จักโอ้ยคือสิบ่เป็นเฮ็ดกินเฮ็ดอยากนั่นล่ะเนาะ ยังถามมา แกงหน่อไม้เฮาก็ต้มหน่อไม้ให้มันจืดเนาะต้มให้มันจืดแล้วเรียบร้อยเฮาก็มาตำข้าวเบื่อใส่น้ำยานางข้าวเบื่อข้าวสารนี่เอาไปแช่มันมามันในซะก่อนเฮาสินึ่งหั่นน่ะแบบนั้นน่ะ เฮาก็มาตำข้าวเบื่อใส่เอา
เออช้อนกลางอยู่นี่ไหมฮะ
อย่าเอาออกจากนี้ไหมเอาไว้อยู่นี่ซ่อนไป
เอาฮัลโหลเนาะ
แล้วก็ จะกินรสแบบใด จะกินแบบใดก็อิงตามรสตัวเองมักจืดมักเค็มมักใดๆมักเผ็ดบอกก็อิงตามตัวเองเนาะนะ เอาก็มาต้มมาข้างขึ้นมาใส่ข้าวเบื่อน้ำยานางข้าวเบื่อสิใส่ มักบวบบ่สิใส่อันมักผักมักอึบ่สิใส่หยังสิว่าใส่เห็ดใส่หยังสิอิงตามมันจะมักใส่หยังเนาะเครื่องปรุงมันเนาะมันก็มีเห็ด มีมักอึมักบวบ ใส่ในแกงหน่อไม้ค่ะ เอามาข้างหม้อหม้อพดเดือดพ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 ดขึ้นแล้วก็เอาก็มาตองน้ำปลาแดกใส่ สูตรแม่หมอนนี่ส่วนมากสิบ่ได้ใส่เกลือเพราะว่าแกงหน่อไม้ต้องใส่ปลาแดกบุกมันจังสิแซ่บเนาะใส่ปลาแดกหลายๆปลาแดกบุกๆใส่แต่เกลือสิบ่ใส่เลยซิมมันสิพอดีเลยก็ใส่ตองปลาแดกกับแป้งนัวยังใส่บัดเฮาสิปรุงเฮากับมักใส่ผักคะบ่หรือผักขะแยงบ่หรือผักขะแยะบ่อิงตามผู้มักอันนี้เนาะคันมักใส่ผักขะแยะก็ใส่ผักขะแยะผู้มักใส่ผักคะก็ใส่ผักคะผักสะอมมันน่ะก็ใส่บัดเฮาสิปรุงเฮาจังฝึกลงแล้วก็ซีมก็ว่าพอดีแล้วก็มากินเนาะโอ้ยแม่ก็อยากหัวถามสูตรแกงหน่อไม้นะแม่ <laughs> แม่ก็เขียนไปนั่นแหละบอกไปนั่นแหละก็คือจะหัวเขียนไปน้ำก็หัวไปน้ำแม่ก็ได้ <laughs> เอามาบอกในคลิปนี้ซะ <laughs> คันลูกเบิ่งกับเฮ็ดตามสูตรแม่บอกเด้อลูกเด้อ <laughs> ของตัวเองต้องวางค่ะมันจะบ่ลืมของใครมันลืมกลางเว้นน่ะบ่หนาวปานใดดอกพี่น้องแต่กลางคืนอากาศเย็นเย็นอยู่ลาวเนี่ยกลางคืนน่ะอากาศเย็นกลางเว้นบัดนี้พออยู่แดดอยู่กับบ่ฮ้อนพอดีโรตีทอดได้จริงมันเป็นขนมเนี่ยนะขนมโรตีได้
มันมัน
หืมบ่มักกินบ่มันมัน
กินอยู่บ่ยา
อย่าเบิดเลย
มัดในได้ในขางมานอนแม่ย่างอยู่
พาลงไปแหละลงเบิดตั้งสามจุด
กินมาแล้ว
อืม
เป็นไอเป็นหวัดน้องเอ้ยเออจะเอาลงไปหมดแล้วเลยไปซื้อมาให้ใหม่
แซ่บบ่แม่
แซ่บ
โอ้ยแม่ขอกินขอแซ่บมันมื้อนี้
เขาบ่ได้กินข้าวเช้าเด้อ
หึ
เขาหิวข้าว
บ่
มื้อเช้าแม่บ่ได้กินเด้อ แม่หาก็มากินนี่แม่หิวข้าว
อืม
ถ้ากินพร้อมกันถ้ากินเลิกโรงเรียน กินผู้เดียวก็บ่แซ่บอีก มีความโลภความล้านนะ
อาคลินิกคิงจะลาไปก่อนพี่น้องเด้อ โดยกดไลค์กดแชร์ช่องน้องน้ำคิงยายหมอนพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
อาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับสไครบ์
อืม
ให้ช่องน้องน้ำคิงยายหมอนเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อบาย